Google จากวิทยานิพนธ์สู่ชื่อที่เปลี่ยนโลกอินเทอร์เน็ตตลอดกาล เนื้อหานี้นำมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สปริงนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ครับ คุณรู้หรือไม่ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google มีจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ เรื่องราวของ Google ไม่ได้มาจากบริษัทขนาดใหญ่ แต่มาจาก การวิจัยหรือโปรเจกต์ในรั้วมหาวิทยาลัย ทุกสิ่งเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แลร์รี่ เพจ และเซอร์เกย์ บริน สองนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งตั้งอยู่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ได้เข้าร่วมก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา ก่อนหน้านั้น แลร์รี่ เพจ ได้เริ่มทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่มุ่งเน้นศึกษาเกี่ยวกับ World Wide Web และจำนวนเว็บไซต์ จากแนวคิดนี้ เซอร์เกย์ บริน ได้เข้าร่วม โปรเจกต์ ที่มีชื่อเดิมว่า Backrub Project ทั้งสองได้ร่วมพัฒนา วิธีการเก็บข้อมูลและจัดอันดับเว็บไซต์โดยใช้ระบบ PageRank ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของ Google ในการคัดกรองข้อมูลมหาศาล สำหรับที่มาของชื่อ Google นั้นมาจากคำว่า Googol ซึ่งเป็นศัพท์ทางคณิตศาสตร์หมายถึงเลขหนึ่งที่ตามด้วยศูนย์อีกหนึ่งร้อยตัว
การเลือกชื่อนี้สะท้อนถึงเป้าหมายของบริษัทที่ต้องการจัดการกับข้อมูลอันมหาศาลอย่างเป็นระบบ อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกกระแสหนึ่งที่กล่าวว่า Google อาจจะมาจากการผิดพลาดของการจดชื่อของโมเดลเนมในช่วงแรกๆที่ก่อตั้ง จากวิทยานิพนธ์สู่โปรเจกต์ Backrub และกำเนิดของ Google ในที่สุดบริษัทนี้ได้เติบโตและปฏิวัติวงการบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบัน บริษัท แม่ของ Google ชื่อว่า Alphabet มีมูลค่าถึง สอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอขอบคุณผู้รับชมวิดีโอนี้ และรบกวนกดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ